โอ้ยข้างในยังเหลือที่เยอะ ข้างในเหลือที่เยอะใส่โกดได้อีกตั้งสองสามโกดเนี่ย
คุณนะครับ
อืม นี่วันนี้ช่างเข้ามากระเทาะหินอ่อนของเก่าออก ข้างในยังเหลือที่อีกตั้งเยอะ นึกว่าจะใส่ห่อกระดูกแม่ไม่ได้ซะแล้ว
เดี๋ยวผมมาเอา
วันนี้จะเอากระดูกแม่มาเก็บไว้ที่รวมกับพ่อพี่ชายน้องชาย มีเก็บไว้หลายสิบปีแล้ว แม่เขามาจอง เอาไว้ที่วัดวชิรธรรม เอาอาหารมาไหว้แล้วนะคะ
แกชูอะไร นิ้วโป้งวะเนี่ยเหรอ ไม่ใช่อ่ะ นั่นเสื้อแล้วแกชูนิ้วโป้ง
เสื้ออ๋อโอ้ภาพมันเสื้อมัน
รอให้
ตอนก็ทำแล้วภาพมัน
ให้แม่พ่อแม่พี่น้องก็กินข้าวกันให้เสร็จก่อน ก่อนที่พระอาจารย์จะมาทำพิธีบังสุกุล นี่นะคะ เมื่อวานที่ช่างเขามากระเทาะกระเบื้อง เป็นหินอ่อนของเก่าออก เมื่อคืนยังอยู่ดีๆอยู่เลยใครมาทำกระดูกโกดข้างในล้มซะแล้ว เดี๋ยวต้องทำความสะอาดด้านในก่อนที่จะบรรจุกระดูกแม่ลงไป ก็เสียดายอยากเก็บกระดูกแม่ไว้ที่บ้าน แต่เดี๋ยวไม่มีใครดูแล เก็บไว้นิดเดียวก็เอาไปลอยน้ำที่สัตหีบมาแล้ว
เราเขียนวันที่เอาไว้เฉยที่ใส่เดี๋ยวไว้ในโกศ
แม่ก็มาอยู่รวมกับพ่อแล้วที่วัด อยู่กับพ่ออยู่กับลูกชายแม่อีกสามคน กินข้าวกันจ้ะ เดี๋ยวพระท่านมาบังสุกุล เสร็จจะได้บรรจุหินอ่อนเข้าไป
ดีแล้วที่ซื้ออันใหญ่อันนี้เนาะเออเขาใส่ทั้งผ้า
ยังไม่ต้องปิดฝาใช่ไหมคะ ทันคุณนะ พันทั้งป้ายด้วย
เดี๋ยวรอภาพแป๊บนะกำลังเริ่มแล้วโยม อนิจจา
วัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข อาจิรังวัตยังคาย
ได้หมดแล้ว
แกะแกะออกเลยเหรอคะ
ได้หมดแล้ว
ไปไหนแล้ว
อ่ะโยมโยมมามา
ต้องถวายก่อนใช่ไหมคะแล้วค่อยมากรวดน้ำใส่บายสีไปคนละชุด
คนละชุดนะโยม อยู่คนเนี่ยประโยคสองเนี่ย
ไป
เก็บรูปเก็บรูปเก็บรูป ยืนเอาโยมยืนเอาเนี่ยเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ยืนเอาโยมนั่งไม่ไหวก็ยืนเอาโยม
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานัง
สัพพิติโย
วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติขายุโกภเทวตาสัพพสังฆา โน ภาเวนัสทธาโสทิภาวันตุเต
ไปเปิดฝาเลย
อ่าพรมจะได้หอมหอม
ไปเปิดฝารถเลย
อันนี้เปิดไม่ได้ละ ของแม่ก็ไม่ได้เปิดเลย เปิดได้อยู่ อืมข้างในนี้จะได้หอมหอมกระดูกหอมหอมไปไหว้พระไหว้เจ้าที่ไหน จะได้ตัวหอมหอม โอ้ นานแล้วเป็นหินปูนหมดแล้วเนี่ย ทำก็สะอาดแล้ว อืม เดี๋ยวล้างมันนี่แอลกอฮอล์ก็ด้วย
ไม่ตัดแล้วมั้ง ยังไม่ได้จับอะไรเลย
แบบหอมๆนะ
จับแต่กระดูกเลย กระดูกไม่มีเชื้อละนานเชื้อตาย เดี๋ยวไปล้างมือหน่อยสีมันมีแอล
ออกนิดหน่อยไม่เป็นไร
กลัวนู่นอย่างนี้กลัวไอ้เขาว่าพระว่า
อ่า อ๋อ โอเค งั้นคุณเจแล้วกัน
เนี่ยถ้าถ้าถ้าติดติดอย่างเงี้ยไม่เป็นไร
ครับแต่จี้ให้แล้วอยู่ประมาณนี้ครับ
อ่าค่ะค่ะ
อ่า
งั้นตอนเที่ยงผมมา
เอาเลย
นี่อันนี้เขาก็
ทำให้นะ
ได้ค่ะได้
ออกมาแต่นิดเดียว
เดี๋ยวผมจะปิดไว้
อันนี้ยัง
ไว้อย่างนี้ก่อน
ประมาณไม่ไม่ถึงเซน
ค่ะค่ะ
คือผมไปไปทำงานตรงนี้
อันนั้นเซนกว่า
อ๋อค่ะ
ผมทำตรงนี้แหละ
โอเค งั้นคุณก็เจียเอาเอาที่คุณคิดว่ามันมัน ออกมาน้อยที่สุด
ตอนเย็นเรามาดูก็ได้
แล้วคุณ
ตอนเย็นมาดูก็ได้
โอเคค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวผมจี้ให้แล้วก็ ถ้าผมจี้ให้ใส่เสร็จเรียบร้อยผมจะมาเต้นสีให้
ก็เดี๋ยวตอนเที่ยงก็มาใส่
ขอบคุณนะคะ